โป่งมาเป็นรูปน้องหมาอย่างนี้แล้วก็เป็นสร้อยสีทอง โอ้ my god น่ารักมาก โอ้ยทุกคนมีการถ้ามาจากคลิปเรานะคะ ส่งฟรี คิวบัตรคูนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แดงสดนะ จะมีความแบบเหลือบๆเลื่อมๆอยู่บ้างนิดนึงอุ้ยน่ารักเลยอันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาแล้วกับ Unbox อี พี ห้า ค่ะทุกคน คอนเทนต์นี้ก็ดำเนินมาถึง อี พี ห้า แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกเสียงตอบรับจาก อี พี ก่อนๆที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นคอนเทนต์ที่สุ่มเสี่ยงที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าของเนี่ยมันมาจากทั่วแดนสารทิศในเมืองไทยนะคะ แต่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยได้ผ่านการฉีดสเปรย์มาแล้วมากกว่าประมาณ สิบ รอบ ก็คิดว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะเท่ารอบที่แล้ว แต่ก็รู้สึกว่าเยอะอยู่ดี แต่ก็เยอะยังไงก็เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า unbox อี พี ห้า นี้จะมีอะไรเด็ดๆ แล้วจะมีอะไรน่าตำบ้าง พูดเลยเหมือนเดิมนะคะ จะลองชุดให้ดูเหมือนเดิม เตรียมตัวนะคะ เตรียมกระเป๋าตังค์ เตรียมเข้าแอปต่างๆนะคะ ดีๆ ดูแล้วชอบตัวไหน ดูแล้วเล่นตัวไหนอยู่ ก็รีบซื้อ อย่าช้าโอเคนะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ มาที่ร้านแรกกันก่อน ขอเป็นแบบ soft ๆเบาๆ ก็จะเป็นร้านนี้นะคะ เอลินดา Accessory and Thing ฉีดก่อน เครื่องประดับทองทองทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเอาให้ดูแต่ละชิ้น อันนี้น่าจะเป็นกำไลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอาออกให้ดู นี่ อ้าว เลยนี่ค่ะทุกคนเป็นกำไลแบบนี้ มีจี้ต่างตรงต่างๆ แล้วก็เป็นสร้อยสีชมพู อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักมาก อันนี้เป็นสร้อยตัว P ค่ะ โอ้ my god นี่นะคะ เป็นรูปตัว P เลย ไม่รู้มันกลับด้านหรือเปล่า น่ารักมาก เป็นสร้อยสีทองทองแบบนี้ อุ้ยโลดอ่ะส่งมาให้เป็นแหวนแบบนี้นะ เป็นแหวนนิ้วโป้งนี่สองอันนี้ สีน่ารักมาก สีสันมากเวอร์ ใส่เลยละกัน ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ เป็นสร้อย เป็นเหมือนลูกโป่งมาเป็นรูปน้องหมาอย่างนี้แล้วก็เป็นสร้อยสีทอง โอ้ my god น่ารักมาก เอาใจไปเลย elinda official อันนี้นะคะ มาจากร้าน happydaylook s นะคะ ไม่รู้จะเป็นอะไร happy day look มีสองตัวเด้อ ผ้าเขาดีๆ ทุกคนอันนี้เป็นเสื้อสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นสายเดี่ยสปาเกตตี้ มีความใช้ผ้าล่องนะเนี่ย แล้วผ้าหนามากเย็บสองชั้น ดูดีเลย สีน่ารักมากทุกคนเป็นสีแบบชมพูที่ไม่ชมพูแป่นแหละ เป็น crop สั้นๆ เฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะชอบ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
อันนี้น่าจะเป็น tank top ค่ะทุกคน สีชาเย็นที่แบบส้มๆชาเย็นเนาะ เออน่าจะเรียกว่าชาเย็นทุกคน ดูดีมาก เป็น tank top แบบนี้เลยแบบกว้างๆนิดนึง แล้วผ้าเขาหนานะทุกคน ผ้าแบบยืดได้ด้วย เป็นผ้าล่องเหมือนเดิม ผ้าล่องใหญ่
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
매번 야야야야야 불러 널 야.
สองสีนี้คือน่ารักมากจริง อันนี้เป็นสีแบบชมพูนมชมพูตุ่นตุ่นนิดนึง แล้วตัวนี้เป็นสีชาเย็นแอบประทับใจนิดนึง เพราะว่าแบบไม่เคยเห็น tank top ที่มันเป็นทรงแบบนี้เลย แล้วรู้สึกว่าดูดีแล้วสีน่ารักมากไม่เคยมีไปตามกันได้ค่ะทุกคนที่ happydaylook dot s นั่นเอง เดี๋ยวไปลองให้ดูบอกเลยว่าน่าจะสวย น่าจะแบบใส่กับ everyday look ได้เลย ร้านนี้สีม่วงขออนุญาตฉีก อันนี้นะคะมาจากร้าน where were you dot b k k นะคะสองตัวค่ะทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากคลิปคุณแพรทางเรายินดีลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากร้าน where were you เออมาที่ตัวแรกกันก่อนจะเป็นตัวแบบนี้นะคะผ้าถักค่ะทุกคนเป็นไหมพรมเนาะเนี่ยไหมพรมทั้งตัวเลย เป็นทรงแบบ crop แขนกุดมาเต๋อๆนิดนึง แล้วก็มีความแบบ oversize เล็กๆ เป็นไหมพรมที่บางแล้วก็โอเคอยู่เลยนะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเอามือเข้าไปแล้วนะ ก็ไม่เห็นอะไรอยู่เด้อถือว่าไม่โป๊นะตัวนี้
Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew.
ต่อไปตัวนี้เป็น อุ๊ย เป็นเจนนี่แบ็คพิงหรือเปล่า นี่ทุกคน oh my god มองไกลๆคือแบบ คือเลิศเลยเป็นผ้าแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีคลิปตรงนี้นะ เป็นสีดำกระดุมดูดีอยู่เลยนะทุกคนดูดี แล้วก็จะมีกระเป๋าตรงนี้นะคะ สามารถใส่ลงไปได้จริง เออ ไม่หลงไม่หลอกเด้อ ถือว่าเลิศนะตัวเนี้ยรู้สึกว่าแบบมันเป็นคาร์ดิแกนได้ด้วยอะดูแพงมากคุณหนูมากอันนี้สามารถใส่ไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะเนี่ย ประเทศที่มันไม่ค่อยหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือใส่ได้เลย
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
ก็สองตัวนี้ทุกคนก็ไปติดตามกันได้ที่ where were you dot b k k นะคะ ถ้าบอกว่ามาจากเรานะคะ ทางร้านยินดีลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เออ ไปติดตามกันได้ น่าจะ match ได้แบบเยอะอยู่เลยสองตัวเนี้ยเลิศ ต่อไปเลยนะคะ มาจาก Smooth Official นะคะ นี่เลย ฉีดก้อนหนึ่งกลุ่มส่งมาเยอะมากทุกคน โอ้ my god มันเป็นเสื้อยืดใช่ไหมเนี่ย โน้ตยาวมาก เป็นเสื้อยืดจริงด้วย แต่น่าจะเป็นเสื้อ oversize นี่เลย มีสามตัวเด้อ อันนี้เป็นลายสายรุ้งแล้วก็อันนี้เป็นลายแบบสกรีน Have you seen her นะคะ อันนี้เป็น Mom I am Sporty Man นะคะ เป็นเสื้อยืดคลาสสิก tee ผ้า cotton ผสมโพลี ผ้านิ่มไม่หนามาก เออจริง ทุกคนเขาบอกว่ามี สามสิบ กว่าลายนะคะ พร้อมส่งเลยแล้วก็เป็น unisex one size ด้วยผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยนะ ซื้อไปใส่คู่กับแฟนก็เลิศเป็น one size นะคะ นี่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นเลย ถ้าซื้อเสื้อครบ สาม ตัวใช่ไหมหรือว่าจะซื้อ tote bag ในร้านเขาเนี่ย ก็ส่งฟรีเลย รู้สึกว่าผ้านิ่มแล้วก็ใส่สบายจริงๆนะคะ มีป้าย Smooth ไปตามกันนะคะทุกคนตัวละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้น ร้าน Smooth Official นะคะ
It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long 'Cause you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts cannot lie.
ต่อไปนะคะทุกคนเป็นร้านนี้บ้าง B A E แต่เขาเขียนมาแค่นี้อ่ะขออนุญาตฉีก นี่เขียนว่าไซส์ S น่าจะเป็นกางเกง โอ้ โอ้ my god เป็นกระโปรง two-tone หรอ อุ้ยน่ารักจังทุกคนเป็นแบบนี้ให้ดูก่อนเต็มๆ ข้างหลังจะเป็นสองสี ข้างหน้านี่จะเป็นปาดแบบนี้ลงมาเนาะเนี่ยทุกคน bear dot bkk นะคะร้านนี้เลย เป็นกระโปรงของร้านเขาเลยเนาะ ผ้าก็ดูดีมากเลยนะ รู้สึกเลยว่าพิถีพิถันในการตัดชุดมากนะคะ ข้างหลังก็คือเป็นซิปรูดแบบนี้
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
ดูดีดูแพงมากนะคะ ทุกคนไปติดตามกันได้ที่ bear bkk หรือว่า bear underscore bear จุด bkk สักอย่างเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะทุกคน Sneak Peek Club นะคะ โอ้ยทุกคนมีการถ้ามาจากคลิปเรานะคะ ส่งฟรี โอ้ my god มีสติกเกอร์มาให้ด้วยอุ๊ยน่ารักจังเลย ชอบอ่ะ ชอบอะไรอย่างเงี้ย โอ้ crop top แบบ oversize นิดนึง น่ารักมาก Sneak Peek นะคะ โอ้ my god ผ้านิ่มมาก อยากให้ทุกคนสัมผัสได้ ยังไม่ได้ใส่ก็คือสัมผัสได้ถึงความนิ่มนะคะ ตัวนี้เลิศตัวนี้ชอบชอบมาก จับปุ๊บนิ่มปั๊บ ไปติดตามกันได้นะคะที่ Sneak Peek Club ไอ จี Sneak Peek Club เลย ต่อไปมาที่ร้านนี้กันบ้าง ร้านนี้มาจากคาฟูเน่ บี เค เค นะคะ โอ้ my god ถุงใหญ่มาก คืออีอย่างเนี้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะทุกคน โอ้ my god
นี่ทุกคนสี่ตัวคือเสื้อ crop หมดเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัวละ สองร้อยสามสิบ บาท เป็น basic crop จะเป็นชายปล่อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่ได้เย็บเนาะ นี่เป็นสีขาว นี่ก็เป็นชายปล่อยๆเหมือนกัน ตรงแขนนี่จะเย็บเก็บนะคะ แล้วคือเป็นผ้าล่องทั้งสองอันเลย ผ้าล่องดูดีมาก มีน้ำหนักเนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้จะมี detail ที่ชายเขาปล่อยเป็น basic crop
And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way.
สองตัวนี้ที่เขาส่งมาก็เป็น crop อีกเหมือนกัน
นี่นะคะทุกคนเป็น simple crop เย็บแขนหนึ่งแล้วที่เพิ่มเติมคือเย็บชายเก็บมาด้วย นี่จะเป็นสีสี sand เนาะสีนี้สวยอยู่เลยทุกคนดูดิ เป็นสีน้ำเงินแบบนาวีนาวีนิดนึงอ่ะ เก็บขอบนะคะ ตัวนี้เห็นไหม
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런.
ผ้าที่เขาใช้สีตัวเนี้ยคือผ้ามีน้ำหนักมาก เป็นผ้าล่องเล็กที่ดูดีมาก อันนี้ก็เป็นผ้าล่องเล็กเหมือนกัน มีความนุ่มๆ นิ่มๆ ดูใส่สบาย อันน่าจะ crop ใครเป็นสาวกเสื้อ crop นะคะ ไปตามได้เลยเนาะที่ คาฟูเน่ ดอท บี เค เค นั่นเอง คือเมื่อกี้ก็คือนั่งแกะอยู่แล้วก็ลืมอ่าน อันนี้นะคะทุกคนมาจากร้าน Fluffy Sunlight มาเป็นกล่องแบบนี้ น่ารักอะ Oh my god Hot Chocolate กับ Peach Jam นะคะทุกคน เป็น Soy Wax Candle นะคะ Oh my god แล้วหอมช็อกโกแลตด้วยอ่ะ อันนี้เป็น peach jam นะคะ หอมมาก อันนี้หอมกลิ่นพีชมาก ใครชอบพีชนี่คือแบบหอมสดชื่น อันนี้ก็ชอบนี้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตร้อนอะดีมากทุกคนเป็นเทียนหอมตั้งในห้องอะไรเงี้ย อันนี้หอมสดชื่น อันนี้หอมแบบดื่มด่ำเก้าสิบเก้าบาท หกสิบกรัมนี่เยอะมากเลยทุกคนดูดิ หอมมากชอบมาก เจ้าเก่าที่เคยส่งมาแล้วก็ชอบมากแล้ว อันนี้คือ clothes friend dot co ที่ดิฉันเขียนชื่อร้านผิด ครั้งนี้จะเขียนให้ถูก แต่อันนี้มีคนแกะมาแล้ว ใครแกะมาเนี่ยน่าจะเป็นที่บ้านเราแง้มดูนะคะ สองตัวอีกแล้วจุกๆทุกคนจุกๆ สีน่ารักมากอ๋ออุ้ย
เป็นชุดแบบเป็นเซตค่ะวิน่ารักจังเลย
เป็นเสื้อคอปกแบบนี้นะ แล้วก็มีความยาวๆนิดนึง แล้วผ้ามีความ fluffy มาก ทุกคนดูดิ นุ่มมาก oh my god มีกระเป๋าหนึ่ง สามารถใส่ของได้จริง เขามาเป็นเซตกับกางเกงขาสั้น ร้านนี้คือแบบประทับใจมากจริงๆ กางเกงก็มีความ fluffy นะคะ สบายๆ ใส่แบบชิลๆ ไปคาเฟ่ drive to ลงไปถ่ายรูปกรุบๆสะพายกระเป๋าแบบกรุบๆนิดเดียว ปัง
To define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to
แนวสเวตเตอร์เล็กๆทุกคนดู
แต่ว่าเป็นสเวตเตอร์แบบบางๆ เหมาะสำหรับแบบใส่ในประเทศไทยได้หนึ่งผ้ายืดๆแบบนี้เลย เป็นสีแนวแบบสีชาเขียวเล็กๆเนาะ ตัวใหญ่แบบนี้ เออจะใส่เข้ากับชุดมหาลัย มี feel เหมือนยูนาบีมะนางชอบใส่เสื้อแบบสเวตเตอร์แบบเนี้ยทุกคน ผ้าก็จะมีความแบบยืดๆ ดูใส่สบาย จากร้าน โค้ดเฟน ดอท โค ค่ะทุกคนไปตามกันได้
Oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. In a
ต่อไปมาที่ร้านนี้กันบ้าง ขออนุญาตฉีดนิดนึง จากร้าน เอส เอ อี underscore accessory นะคะ มาขั้นด้วย accessory กันบ้าง อีหยังเนี่ย โอ้ทุกคนก็ส่งมาเป็นแบบนี้เลย เป็นสร้อยทองเดิม แล้วก็อันนี้อีกมุกบางๆ ชิลๆ ใส่เล่นๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นจี้ผีเสื้อน่ารักมาก อันนี้น่าจะเป็นแมทได้หลายลุคเลยนะ ขอบคุณนะคะ จาก เอส เอ อี underscore accessory นั่นเอง ร้านนี้คือ สิบสอง September studio นะคะ โอ้ my god ทุกคน สิบสอง September นะคะ นี่ของร้านเขาเลยเนาะ โอ้ย โอ้ ทุกคน oh my god สีไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือสีอะไรอ่ะ ทองแดงทองแดง น้ำตาลทองแดงอ่ะ oh my god สีสวยมาก oh my god คือมองตาเปล่านี่สวยแล้วแต่พอถ่ายออกมานี่แบบขึ้นกล้องมากขายาวเลยเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะคะ เอวนี่คือแบบเล็กได้ใจ เป็นตะขอนะคะ เกี่ยวแล้วก็มีซิปอีกทีนึงเนาะ พูดเลยว่าสีสวยมาก พูดเลยว่าไม่เคยเจอร้านไหนที่สีแบบนี้มาก่อน ให้ดูผ้านะคะ มีความแบบทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักใช้ได้เลย เลิศมาก ไปติดตามกันได้ค่ะทุกคน สิบสอง September
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너
ต่อไปกันเลยมาที่ร้านนี้บ้าง คือส่งมาสองอันเลย จากร้าน Orange Basket นะคะ หมวกหนึ่ง โอ้ my god ส่งมาเยอะมากอุ้ยแพ็คมาดีจัง ว้าย ทุกคนน่ารักอ่ะ เหมือนที่ใส่ผลไม้เลยอ่ะวิเลิศนะเนี่ย ขอบคุณทุกร้านที่ส่งหมวกมา คือหมวกสีไม่ซ้ำกันเลย โอ้ my god เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูหนึ่ง โอ้ my god เขียนว่า cute but cool นะคะ เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แดงสดนะ จะมีความแบบเหลือบๆเลื่อมๆอยู่บ้างนิดนึง อุ้ยน่ารักเลยอันนี้ อุ้ยบอกเลยว่าเป็นคนชอบสติกเกอร์ ทุกคนเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ จาก Orange Basket นะคะ โอเคมี สอง แบบ เป็นเสื้อ oversize สีจะเป็นสีครีมครีมขาวๆนะคะนี่ มินิมาร์ท three ก็คือเป็นของที่อยู่ในมินิมาร์ทอะไรแบบนี้หรอ Always in Cherry Mood นะคะ นี่เลย เขาเลือกสีแบบมีความมินิมอล modern modern
If it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry about tomorrow, for now. You're everything in my day.
อันนี้เป็น crop ของเขาสีขาวเลยนี่ทุกคนก็เป็นเขียนว่า orange เนาะเป็น cherry mood เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบแนว crop เนาะ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.
สีนางต่างกันโดยสิ้นเชิง อันนี้จะเป็นสีเหลืองครีมอันนี้เป็นสีขาว อันนี้เป็น tee นะคะ เสื้อ oversize เสื้อยืดเลย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเสื้อคอขอบคุณนะคะ มีทั้งหมวก มีทั้งเสื้อ เสื้อ crop ดูดีมาก ถึงฟ้าจะใกล้มืดแต่แบบก็ยังแกะไม่หมด อันนี้เป็นของ close to you official นะคะ ใหญ่มาก ไม่รู้คืออะไร
หนึ่งสองสาม โอ้ my god
ดีไซน์เก๋มาก เอาตะเข็บออกมาแล้วเป็นสีรุ้งแบบนี้แล้วว่า น่ารักก็ทุกคนดูสีเขาดิ มีความเป็น crop เล็กๆนะคะทุกคน เป็นผ้าล่องแบบนี้แต่ว่าจะบางๆนิดนึง เป็นเทรนด์ใหม่เหรอเดี๋ยวนี้อุ้ยเลิศเลิศเลิศชอบตัวนี้แปลกใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกล่า
I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the Way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever.
นี่ อุ๊ย มีความอาหมวยอะน่ารักจัง น่าจะใส่ตรุษจีนเนอะตัวเนี้ยน่ารักเลยนะคะ มี detail ที่เป็นขอบสีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเว้าตรงหน้าอกนิดนึง ผูกโบตรงนี้ได้ เป็นแขนยาวทุกคนเป็น crop feel แบบนักเรียนญี่ปุ่นมา จะเป็นผ้าสีเดียวกันนะคะ เออเขาเลือกสีน่ารักจังอาหมวยสุดๆอะสองตัวนี้น่ารัก
I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now and forever. No, you never be
สามตัวนี้จากร้าน โค้ด ทู ยู ดอท ออฟฟิเชียล นะคะ ไปตามตามกันได้เลยบอกเลยว่าดีไซน์เก๋กูดมากชอบชอบร้านนี้คือ juno dot co นะคะ สีดำอีกแล้ว
ทางร้านโปรโมชั่นสำหรับคนที่ติดตามน้องแพรวนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากคลิปน้องแพรวเรามีส่วนลดให้ ห้าสิบ บาท
ห้าสิบบาททุกคนมันเยอะมากทางร้านรู้ใจเราที่สุดค่ะทางร้านส่งสติกเกอร์มาให้ crop top อีกแล้วค่ะ โอ้ไซส์ไหล่ตกเลยนะคะดู oh my god ทุกคนดูสี น่ารักอะเท่ๆติดๆนิดนึง เป็นของแบรนด์เขาเลยนะคะของจูโน่เนาะนี่ผ้านิ่มอีกแล้วอะสุดๆ ชอบอีกแล้ว เสื้อคลุมโครงเออเสื้อแฟนมาใส่หรือเปล่า
alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
ไปติดตามกันได้ juno dot co ชื่อร้านน่ารักมาก ร้านนี้คือ Dream Big T-shirt ด้วยสกอร์ บี เค เค นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคือเสื้อยืดค่ะ อุ้ยลายน่ารักจัง โอ้ crop อีกแล้วแน่นอน เป็น crop แบบนี้นะคะ สีขาวเลยเนาะ แล้วมีความ oversize ด้วยนะคะ ตรงนี้คือเขาเก็บขอบเย็บนะคะ ไม่ปล่อยทิ้งไว้เนาะ ชอบลายมาก ตัวนี้เป็นเสื้อยืดค่ะ oversize เลยใหญ่มาก เป็นลายสกรีนนะคะทุกคนลายน่ารักมาก มีความแบบเกาหลีเกาหลีอะจับแล้วมันก็จะแบบลื่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ได้บางมากนะคือเอามือเข้าไปแค่นี้ยังรู้สึกถึงความเย็นสบาย
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ไปตามกันได้นะคะสองตัวนี้ของร้าน Dream Big T-shirt กรีดมาก ร้านสุดท้ายได้มาถึงนะคะ ก็คือร้านนี้ Once and Twice ลูกค้าที่มาจากเรานะคะ ส่งฟรีไปเลยทุกชิ้น อันนี้ดีไซน์เฉียวมาก นี่ค่ะทุกคน แบบนี้แล้วยังไม่จบ นางลงมาแบบนี้จ้า สะพายเฉียงเฉียงเลยนะเนี่ย สามารถใส่ไปทำงงทำงานได้เลยนะเนี่ยดูดีนะ แล้วสีเขาเป็นสีแบบครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ดีไซน์เก๋กูดมาก ใส่กางเกงยีนก็เลิศนะ ใส่ไปแบบเดินห้างชิลๆ everyday look ได้เลยนะเนี่ย
The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all Day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
นี่น่ารักจังชอบอะมันเป็นสีมะนาวอมเขียวอมเหลืองนิดนึง กล้องนี่เพี้ยนหนักเลยเนาะ นี่เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็แขนจ้ำแบบนี้เลย อย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนใส่กางเกงยีนเลิศคือสีจริงสวยกว่านี้นะปกน่ารักมาก
It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess I
สองตัวนี้นะคะจากร้าน One and Twice นั่นเองก็ตามมาจากเรานะคะ ส่งฟรีทุกสินค้าทุกตัวเลย ไปตามกันได้เลิศก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับ Unbox EP ห้า นั่นเองบอกเลยว่า วันนี้มีแต่อะไรน่ารักน่ารักกันเนาะมีเสื้อ crop มีเป็นลายลายสกรีนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรวมมิตรของน่ารักน่ารักเนาะวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันแล้วก็ถ้าใครเนี่ยได้ไปตามตามตัวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนจะรีบมาอย่างไวที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ใครดูถึงตรงนี้คือน่ารักมากจริงๆ ขอบคุณจริง ๆ จากใจเลยนะคะ ก่อนออกจากคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดให้น้องก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Something's telling me this time,
สวัสดีค่ะ
baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.